เริ่มแล้วค่ะจากบาชแนล
สวัสดีค่ะคุณจาราแจมลี่แพตตี้ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ เกาะใช่ไหมและเราก็มีคนมาด้วย
เอออะไรเนี่ยอะไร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 
เอาไว้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายป้าเหรอครับ
มาจากช่องอะไรฮะ34
254ค่ะ
354ค่ะ เราได้ลงนะต้องจับด้วยไม่งั้นไม่อยากกดไป เป็น
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไปไหนคะไปไหนคะ รับเชิญ เฮ้ยเฮ้ย
เราจะไปฝึกคาถา
ไม่ไปดีกว่าไม่ไปดีกว่าไป
มัน ไกลมากโอ้ my god
พอก่อนไหมพอก่อนไหม
แรงมันไม่พอ
ไปไหนแล้วล่ะ เห็นแต่หัวเนี่ย
อายุ อาป๊าเก็บบรรยากาศทั้งหมดเลย บรรยากาศของ
เต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อย
ให้ดูนะคะตรงนู้นมี อะไรฮะจากไฟฟ้า แต่ไม่ใช่ลมนะคะ เป็นสิ่งของเรา
สะพานงูครับสะพานงู โรมาตามคลื่นเลยโอ้โห ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ไม่มาแล้ว นี่ ลงลงด้วย แล้วก็เอาไป มานี่มานี่มานี่ นี่ฮะ ดูด้วย ยังดู นี่ไปแล้ว นี่ของเรา